สวัสดีค่ะ เรามาต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของการอ่านลัคนาได้ง่ายได้ด้วยตนเองนะคะ อี พี สาม นั่นเอง จาก อี พี หนึ่ง สอง นะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่า ลัคนานะคะ เราจะดูลัคนาอ่านลัคนายังไง อ่านตนุลักษณ์ยังไงนะคะ สำหรับ อี พี สาม นะคะ เราจะมาอ่านจากดาวตนุเศษบ้างนะคะ เอ่อ อย่างแรกก่อนเลยนะคะ เรา เรามาให้ทราบถึงความแตกต่างก่อนนะคะ การอ่านลัคนาหรือตนุลักษณ์นะคะ เราสิ่งที่เราจะทราบนะ เราก็จะทราบถึงในเรื่องของจุดกำเนิดของเรานะคะ วาสนาของเราความเป็นไปของชะตาชีวิตนะคะ พื้นฐานชีวิตของ ของ เอ่อ เจ้าของดวงชะตานั่นเองนะคะ แต่ถ้าพูดถึงตนุเศษนะคะ ตนุเศษจะหมายถึง บุคลิกภาพหรือว่าอุปนิสัยภายในนะคะ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะคะ รวมไปถึงเป้าหมายของชีวิตที่อยู่ข้างในที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะคะ อันนี้ก็คือความหมายของดาวตนุเศษนั่นเองนะคะ สำหรับ เอ่อ ในดวงชะตานี้นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ดวงชะตาเดิมนะคะ เป็นตารางโหรเดิมเลยเพื่อให้เข้าใจง่ายๆต่อเนื่องจาก อี พี หนึ่ง สอง นะคะ มาถึง อี พี จบคือ อี พี นี้ อี พี สาม นะคะ ดังนั้นดาวตนุเศษนะคะ ของบุคคลคนนี้นะคะ ก็คือหรือเจ้าของดวงชะตาเนี่ยนะคะ ก็คือดาวพฤหัสนั่นเอง เลขห้าก็คือดาวพฤหัสนะคะ โดย เอ่อ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ดาวพฤหัสเป็นตนุเศษเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่มีความเมตตากรุณาสูงอยู่แล้วนะคะ มีความเมตตากรุณาสูง มีความใจบุญ เห็นอกเห็นใจคนอื่น โอบอ้อมอารีนะคะ แล้วก็มีความจริงใจต่อบุคคลทั่วๆไปเลยนะคะ เอ่อ ซ้ำนะคะ ถ้าเกิดว่ามองเข้าไปเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีความรู้สึกนึกคิดเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอายุด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงการศึกษาหาความรู้นะคะ หรือว่าวิจารณญาณต่างๆนะ เขาจะค่อนข้างที่จะมี เอ่อ ความ การใช้วิจารณญาณของเขาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะมองทุกอย่างเนี่ยแตกฉานได้ง่ายนะคะ การเรียนการศึกษานะคะ มักจะมีการศึกษาที่สูง แล้วก็ชอบเรียน ชอบเรียน ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ โดยเฉพาะศาสตร์ที่มีความละเอียด มีความลึกล้ำ หรือมีความซับซ้อนที่ค่อนข้างเยอะนะคะ คนคนนี้จะมีนิสัยที่ ที่ เอ่อ ชอบศึกษาหาความรู้ในศาสตร์ที่ล้ำลึกเหล่านี้นะคะ ได้ง่ายๆกว่าคนอื่นนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูตำแหน่งนิดนึงคือเราจะวิเคราะห์จากดาวพฤหัสอย่างเดียวว่าดาวพฤหัสตนุเศษแล้วอ่านความเอ่อแล้วก็อ่านหรือวิเคราะห์ความหมายจากดาวพฤหัสอย่างเดียวคงไม่ได้นะคะเราจะต้องมาดูนิดนึงนะคะในเรื่องของ เอ่อ มาตรฐานดวงดาวนะคะตำแหน่งมาตรฐานของดาวพฤหัสซึ่งเป็นตนุเศษนี้นะคะเมื่อมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่เป็นภพสุภะนะคะแล้วก็มีดาวมีราเอ่อเป็นราศีกรกฎนะคะแล้วก็มีดาวจันทร์เนี่ยนะคะหรือว่าเกษตรเจ้าเรือนเนี่ยเป็นดาวจันทร์นะคะ อันนี้จะได้ตำแหน่งอยู่ที่มหาอุดนะคะแล้วก็ทักษะกำเนิดเนี่ยนะคะจะเป็นเดชดังนั้นเป็นพฤหัสมหาอุดเดช นะคะ พฤหัสมหาอุดเดชนั่นก็คือ ถ้ามองจากจากความเป็นมหาอุดและเป็นเดชแล้วนะคะอันนี้บอกได้เลยนะคะว่าความเป็นพฤหัสเนี่ยก็พุ่งสูงปรี๊ดขึ้นไปอีกนะคะจากการที่แบบชอบศึกษาศาสตร์ที่แบบลึกล้ำซับซ้อนนะคะมีความใจเมตตากรุณาสูงนะคะมีความเป๊ะในเรื่องของการดำเนินชีวิตมีความเป๊ะในเรื่องของการปฏิบัตินะคะจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะถูกทำนองครองธรรมมีกรอบที่ชัดเจนในการประพฤติตัวนะคะดังนั้นตรงนี้นะคะสิ่งเหล่านี้ที่พูดไปเนี่ยนะคะความเป็นมหาอุดและก็ความเป็นเดชเนี่ยจะส่งเสริมสิ่งเหล่านี้ ให้เพิ่มขึ้นนะคะไปอีกเท่าทวีคูณ นะคะดังนั้นเขาจะมีความชัดเจนมากๆนะคะในในเรื่องราวเหล่านี้เนาะดังนั้นถ้าเกิดพูดง่ายๆเนาะเขาจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีความเป๊ะนะคะในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะอะไรก็ตามที่เป็นเป็นกรอบที่ ที่เอ่อถูกทำนองคลองธรรมหรือสังคมได้จัดสรรสังคมได้สร้างเอาไว้นะคะหรือตัวเขาเองเนี่ยได้สร้างกรอบเอาไว้ขีดเอาไว้ตามขั้นตอนหนึ่ง สอง สามเขาจะไม่หลุดไปจากนี้นะคะแล้วเขาจะหงุดหงิดมากถ้าเกิดว่าเขามองเห็นคนอื่นเนี่ย นอกกรอบ นะคะหรือว่าคนอื่นเนี่ยทำ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ตามขั้นตอน นะคะผิดขั้นตอนนะคะไม่ได้ทำตามสิ่งที่ที่ควรจะเป็นหรือว่าขีดเส้นเอาไว้เขาจะรู้สึกทนไม่ได้นะคะแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่มองนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นแบบคนที่มีดาวพฤหัสที่แข็งแรงมากแบบนี้นะคะดาวพฤหัสของเขาหรือหรือดาวตนุเศษของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงมากดังนั้นเนี่ยบ่งบอกได้ถึงความ เป็นจิตวิญญาณของเขาข้างในอะค่ะจิตวิญญาณเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรง นะคะเอ่อเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่ามีความมั่น มีความเชื่อมั่นนะคะ ในสิ่งที่ สิ่งที่เป็น เอ่อ เป็นกรอบนะคะ มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกทำนองคองธรรม มีความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณธรรมต่างๆนะคะ ที่สูงมากๆ แล้วเราถ้าเรามาวิเคราะห์ต่อกันนะคะ วิเคราะห์ต่อว่าตนุเศษอยู่ในเรือนอะไรนะคะ ภพเรือนที่ตนุเศษอยู่คือภพเรือนสุภะเข้าไปอีกนะคะ โอ้ เพิ่มความแบบ เพิ่มความดีงามแล้วก็ความแข็งแรงเข้าไปอีก ปกติแล้วพฤหัสเนี่ยเป็นดวงดาวที่ดีงามอยู่แล้วนะคะ แข็งแรงในเรื่องของความดีงามความมีคุณธรรมอยู่แล้ว เมื่อสถิตอยู่ในภพสุภะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มความดีงามเข้าไปอีกนะคะ ต่อยอดเขาเรียกว่าเป็นพฤหัสที่แข็งแรงมากๆนะคะ ในเรื่องของความดีงาม ชอบช่วยเหลือคนอื่น คนนี้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้มากๆเลย โดยเฉพาะถ้าเป็นดาวตนุเศษมาสถิตอะ โดยเฉพาะที่พึ่งทางใจ คนที่ใกล้ชิดเขานะคะ จะมีความรู้สึก เอ่อ จะมีความรู้สึกว่าคน เอ่อ เขาเนี่ยนะคะ พึ่งได้ แล้วก็มีความรู้สึกสุขนะคะ เป็นสุขแล้วก็สบายใจทุกครั้งที่ได้ใกล้ชิดกับเจ้าของดวงชะตาดวงนี้นะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีความรักความยุติธรรมมากๆนะคะ มีจิตใจที่ยึดมั่นในศาสนา ชอบในเรื่องของศาสนา ชอบการทำบุญนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่ามีความแข็งแกร่งในเรื่องของสายมูเลยด้วยซ้ำนะคะ ชอบการศึกษาในศาสตร์สูงๆอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่ามีญาณหยั่งรู้นะคะ แล้วก็มีการศึกษาในแบบศาสตร์ที่สูงๆที่ซับซ้อนได้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาชอบในเรื่องของการเดินทางไกลเนาะ โดยเฉพาะยิ่งการเดินทางไปแบบที่ไกลมากๆ อย่างเช่นต่างประเทศเนี่ยนะคะ เขายิ่งชื่นชอบมากๆเลยนะคะ สำหรับบุคคลคนนี้เนาะ